สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้อยู่กับเบาทิวาพาเลาะ สิพาไปหาเลาะไส่เบ็ดสายอยู่พูนอยู่ไกลๆพุ่น ก็ได้เตรียมของไว้แล้วก็ขนไปแล้วเป็นบางส่วนเนาะ มื้อนี้ก็สวยแล้วละ ไปห้อง ขนของ มามีสิคะใจมันขนของ
ไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดหม่องตกปลาแล้ว แวะหาขี้กระเดือนจักหน่อย พอได้เป็นเหยื่อตกปลา ไม่เสียไปพัดกิน
กินก็ได้
<laughs>
เจ้าพาเขากินเขาก็กินละ
กินรถผู้เดียว ว่ากินน้ำดอก
เห็นบ่ผู้เจ้าพุ่นน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะ
เอาครับพี่น้อง
เนี่ยพาคนงามๆงามๆสวยๆมาหาขี้กระเดียนจับขี้กระเดียนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
พุดใส่เดือนก่อน <laughs> ผัวบ่จับครับเลยได้เมียจับอย่างเดียว
คนผู้จบผู้งามยังมาหาไส้เดือนว่าซั่นพี่น้อง
เอาพี่น้องหาไส้เดือนก่อนครับจะเข้าจังสิไป หนองตกปลา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะ
<laughs> เอาพี่น้อง <laughs> นั่งเบิ่งเมียหาขี้กระเดียน <laughs> ผัวบ่ต้องหาเมียหาอย่างเดียวเอาเถอะสู้ๆ
โอ้ย ยังมานั่งหัวคนแท้
เอาพี่น้องมาหอดหมองละวัน บรรยากาศดีดี ว่างในนางเอกโฮ เฮ็ดหยัง
ว่าจั่งใดล่ะ สิได้ป่นหรือสิได้แกง
<laughs> นางเอก นั่งเล่นแต่โทรศัพท์ <laughs> มาหอดกลางลมเรียบร้อย
พระเอก MV เนาะ
นางเอกส่อง มาลงใส่เบ็ดน้ำผัวบ่
วุ้นนั่น ปลาบ่อนเห็นบ่
เอาพี่น้องเบิ่งข้างหลังเด้อบัดหมองใส่เบ็ด ครับหมองใส่เบ็ด หมองใส่เบ็ดสาย ใส่เบ็ดจังได๋บ่ใส่หลอก <laughs> เฮ็ดไปเนาะ มา ไป ไปพี่น้องลง กวนพร้อม งานแนะนำ ปลาตายแล้วกินเนี่ย พูดเรียนเต็มอยู่ น้ำมันเต็มที่สิกินเบียร์บ่ กินบ่ได้
ลองก็ลอง มาลองเบิ่งตัว อันนี้เขาบ่ทันได้ลองเขาก็ลองเบิ่งตัวพาพี่น้องลองเบิ่งตัว
มัดหอยให้มันอ้วนต้นอยู่นี่ บ่คือสิพาหนีไปตกห้วย <laughs> มื้อแลงจังสิมายามเอา
คือบ่น้อพี่น้อง
มันหอยมันลอย จังเด่น มาย่างตัว ลงไปพูนลงไปพุ่นลึก
บ่เปียก แล้วก็จืนตัว
น้องอันเทพๆกันนะ
เด้นี่นะ
โยนไปเลยเหรออันนี้
มันไปให้มันไปปลาดึงไปสิไปเอาทันติ
มันบ่ไปใส่ดอกมันอยู่นี่แหละในอ่างเนี่ย ไปนี่เปลี่ยนละ <laughs> มักง่ายวะพี่น้อง <laughs> คนบ้า ขี่รถลงมาให้เมียล้างให้ก็นะ กวาไปโหลดกวาไปเด้อกวาไปโหลด คือเดียนตาย ไปได้ตามอัธยาศัย
อ๋อบ่ผูกติ
ปล่อยอย่างเดียว ไปรอดูรอชมกันพี่น้องจ๋า รอเบิ่งตอนต่อไป สิเป็นจังไดก็ว่ากัน เบิ่งพี่น้องตัวปลา <laughs> โอ้ยใหญ่ปานใดเนี่ยว่า <laughs> ซ้ำนิ้วมือกินเบ็ดได้ <laughs>
กินคักกินแน่
กินจนมิดดวง
ท้องก็ไข่อังลัง
โอ้พี่น้องเอ้ยฝนตก ตกโดนครับตกแห้งพร้อม ตกบ่หยุด <laughs> สถานการณ์บ่ดีแบบนี้ใครบ่มีฟ้าฮ้อง ตายห่าเลย ปลาก็บ่ได้ ฝนก็ตก แม่นยัง บรรยากาศฝนตกพี่น้อง เขาเจ้าก็ยืนตากฝน บ่ยอมหนี มาแล้วครับ ไปละไปหาหมู่แล้วครับ ฝนตกปานใดเพิ่นก็มาคือเก่าหั่นล่ะหมู่เพิ่นหาอยากหากิน ใครเนี่ยแต่ผู้บ่ลำบากแหล้วครับ จั่งใดก็ได้ ผู้เพิ่นลำบากเพิ่นก็มาคือเก่าฝนตกเพิ่นก็มาคือเก่า อ้อสู้กันต่อไป
อันเด้อพี่น้องเขาสิพาเพิ่นไปเบิ่ง เพิ่นยามเบ็ดเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิจักตัวบ่เบ็ดสายเพิ่น ว่ามันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ ทรงคือสิคือบ่ ว่าจั่งใดลูกพี่หมานบ่
หวนบ่ต้องหวน
หมานจักโตบ่ อ้ายมาสามคน
เห็นปะ
ไส
เฮ้ย
ตูปลา
ไอ้มาสี่คน
โซ่พี่น้องมึงเนี่ย
แผ่น แรก
ใส่แรก
ได้สอง
ใส่ที่สอง
สาม
ใส่ที่สาม
และ สี่
เอออันนี้พอฟัง
มันมากับลูกมัน
พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ เขาท่าเนี่ยจักหน่อยอยู่ ได้ป่นอยู่ดอกมือนี่
ตายเบิดล่ะ อันนี้ก็ตายแล้วมั้งนี่ อ้วนดีดีปลาเนี่ยอ้วนดีกระโดด แข็งล่ะ ขาด สองพี่น้องขาด ไปสอง
ได้ป่นแล้วพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับ อากาศดีส่ำใด บรรยากาศดีส่ำใดก็เบิ่งเลยครับ แต่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ว่าสิปิดคลิปก็บ่ได้ปิด <laughs> ค่ำก่อน <laughs> ตายเลย เก็บของก็บ่ทันพี่น้อง มืด ว่าสิเบิ่งปลาเนี่ยก็บ่ทันได้เบิ่งซ้ำ แล้วก็ได้บ่หลายดอกครับ พอแล้วเด้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ ขับรถกลับก่อนบัดนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ ซับตะไคร้ก็ได้ครับ เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ